เอ้า ทรัพยากรเต้แม่งไม่ได้โหลด มันจะไปโหลดตรงไหนอีกวะผมโหลดหมดทุกอันเลย ต้องก็ไปโหลดแยกในชุดเหรอ
อืม
ใช่ไหม
ไม่เห็นชุดละ
เออบางที บางทีผมบางทีผมก็เข้าไปโหลดโหลดเพิ่มในในไอในชุดอ่ะ
ไม่เห็นเลย ครับ ฮะ
นี่ได้คิดตันเดี๋ยวรอซื้อคิดตันรับทั้งหมด
พันผืนนะ นี่นะ
ไปชุดหมา
พันผืนนะ
ต้องสิบแปดอัน
หัวหมาคริสตัล เยอะมาก
เห็นไหมลุงคาบ้านอ่ะ
ตัวเก่าผมเอาคริสตัลไปซื้อเครื่องบิน
คือบินเละคือบินส่งไก่อะนะ
เครื่องบิน โฟร์ อี ครับ โฟร์ อี ลาย โฟร์ อี
เฮ้ยโอ้โห
สีชมพู
ผมไม่ไม่มี ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้สะสมมาตอนนั้นอะเปิดทิ้งหมดเปิดหามังกรม่วงมังกรดำหมด
อืม สิบอันมั้งหรือร้อยหกสิบไม่รู้ผมก็ไม่รู้จะไปสุ่มอะไร ผมก็
Good luck, mates.
แลกดีกว่า ว่าเคยสุ่มแล้วไม่ได้
ไอดีเก่าผม ไอดีเก่า <laughs> ผมไปแลกหาสุ่มของหมด
มังกรม่วงเนี่ยครับ
กลับบ้านแล้ว
ผมสุ่มอีกาหมดเลยอะไม่ได้เลยแรก
ได้มัน อ๋อ
ๆชุดอีกานักร้องนักร้องเสียงทอง
ชุดไอเออใช่ใช่อันนั้นน่ะสวย แต่มันสวยจริงนะอันนั้นน่ะ
ได้ได้เจงแบบวัน
แล้วแม่งมาวนอีกรอบหนึ่งตอนตอนแรกรอบแรกที่มันมาคือถ้าเติม
สวยครับ
ยู ซี ถึงอะมันถึงจะให้อ่ะถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ใครนัดมา
อืม
ไอโยมา
We will be taking off soon.
เซ็งว่ะเมื่อกี้ผมไม่ได้ยินทางขวาจริงนะ
Be prepared.
ผมก็ไม่ได้ยินนะ ปกติว่าผมได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่เสียง
เออ
เสียงอากาโคตรดังเลย
ผมก็เห็นไม่ไม่มีคนก็ซ้ำเรื่องหน่อย
ผมก็ไม่ได้ยินแบบนี้เนี่ย
สแนปสแนป อืม
มีมาว่ะ
โอเคครับ
มีจี้มาด้วยนะ
ผมลงกระดังคู่
ผมว่าน่าจะล่วงแน่ๆเลย
ไหนว่า ชิบหายลงเดียวกับผมเลยครับผม
ไอ้เหี้ยไม่มีปืนเลยไอ้วัวดอ
บ้านเรามีนะพี่
ว่าวายหนีก่อนจ้า โอเคได้ปืนแล้ว
เออโอเคโอเค
ว่าไงจ๊ะน้องชาย
นี่ไงล่ะ
มันมีคนอยู่บ้านเราป่ะพี่
บ้านเกิดนะไม่คนลงบ้านเกิด
ไม่มาเดี๋ยวนี้บันเขียว
อ๋อบ่
กับโกดัง
เจ๊กลงนะมีคนลงบ้านเกิดมันอาจจะวิ่งไปชุบก็ได้
อืม เจ็บ
แอบแอบไปก่อน ตรงไหนครับเกม
ผมไม่เห็นเลยเมื่อกี้นี้
บันเขียวนี่กันนะบ้านเขียวบ้านเขียวเนี่ย
Marked a location.
หาหมวกก่อนยังไม่
กับโกดัง
อ๋อ
ได้หมวกเลย
โกดังขวา
โอ้ย
อืมเสือด่วนเหรอไม่ใช่
ไอ้เชี่ยนี่ยิงผม
ลงบ้านเก่าหนึ่งตัวนอกมีแกะโดดเย็น
มีระเบิด
โกดังใช่ไหม
มันวิ่งมาจากบ้านเกิดอะ
อ้าว
หลบก่อน
กูได้โดนบ้านฟ้ายิงเหรอ
อ่าโกดังครับโกดัง
อืม
สวย
อืมหมดเลยเนี่ย
อันนี้ซ้ำอ่ะ เฮ้ยสวยครับ
หมดเลยเนี่ย
ของดิแจ็ค
เนี่ยเต้อยู่ไหน
เฮ้ยตี้มัน
ถูกไหม
ตี้มันหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้เนี่ยผมยิงไอ้ตัวนี้แล้วมันตายเลยอะ
เออไม่รู้ว่าตัวที่ผมยิงตี้มันหรือเปล่าอ่ะ
Thank you.
เยี่ยมครับ อืม
ไม่มีหัวด้วยเมื่อกี้ถ้าโดนเล็งหัวร่วงแน่ๆอะ มันเป็นเล็งตัว
กาลเทศะ
Awesome. Awesome.
ดีนะเสียงมันรอดก่อนเมื่อกี้นี้ ผมไม่มีสโคปไกลเลยนะ มีถ้ามี คูณสามเดี๋ยวบอกหน่อยนะ
ครับ
หมวกอยู่ไหนจ้าหมวก
คนตกหนักเลยในบ้านจริง
เอ็มยี่สิบสี่นะ
ไม่อยู่
เผื่อจะขึ้น
I got supplies. Marked a
เป็นพวกนะ
ไม่เอาช่วงช่วงนี้งดงดสไนชั่วคราว
location.
จับแล้วยิงไม่โดนเลย
มันตอนไหนว่าเรา มันตีพุ่ง
อยากจะลองว่าหัดเล่นไงประเด็นน่ะ
ผมเป็น
บางจังหวะเล่นบางจังหวะวันไหนที่มันไม่ได้ถือสไนอ่ะนะมันก็มีจังหวะระยะให้พอยิงได้ไงแต่พอถือสไนว่าเจอแต่ระยะประชิด
อืม
นั่นแหละเราต้องฝึกฝึกฝึก
จี เอ็ม
ฝึกประชิดแล้วล่ะ ก็เสียเปรียบหน่อย
ใช่ใช่
ฝึกจู้อย่างเดียว
ต้องไปศึกในในใน ที ดี เอ็ม แล้วเอาสไนยิงนัดเดียวงั้นน่ะเหรอ วางเป้าอย่างเดียวเหรอ ยิงสวนหรือแบบ
เอ ที เอ็ม มันโดนนัดเดียว ตายเลยใช่ไหมอะ
ใช่ ใช่ damage มันไม่
อืม
ต้องไปฝึกในเนี่ยเช็คในอะไรวะ
เท่ากัน
ใน
ไปพี่
ฝึก
ว่าสนามซ้อมอ่ะ
แต่ในเนี้ยดีสุดแล้วแหละ
ฝึก snap ต่อแรกต่อน้อยอะประมาณเนี้ยเพราะว่าเราวัดอยู่สู้กันตรงๆนะ
ดีเดียวเลย เดี๋ยวเปิดยาแบบไม่อยากบ้าง
โอเค
ไปฟังไปฟังยังไม่นักนะ เดี๋ยว ไม่อยากคน
ไปซื้อร้านค้าหน้าก็ได้ ไปซื้อร้านค้าหน้าก็ได้
เอามาเอามา โอเคโอเคไว้เจอกัน
วิ่ง ล่องนี้ก่อนเดี๋ยวโดนแผนสอยดาบ
มุมนี้ไม่เคยได้มา
เหมือนกัน
เล่นเอามุมเขาปิดฝั่ง
ที่เล่นเยอะมาก เฮ้ยเฮ้ยมีมีบ้านหน้ามี
บ้านไหน
บ้านไหนครับ
คนเหรอคนใช่ไหม
บ้านไหนคุณเต้ บ้านสามแยกเหรอ
ข้างหน้าเลย
เออ
น็อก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 เอ้ยมีตัวไกลด้วย
อุ้ย
มีตัวไกลฝั่งนู้นน่ะยิงมาน่ะฝั่งนู้นน่ะ
Watch out!
คนนี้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 
ใช่
โล่งจัง
เพื่อนอาจจะถอยไปเสาก็ได้นะ เพราะว่ามุมมันก็ไม่ไกลเสาอะไร
มีกระสบกระสบมีอันนี้ไหมมีสโคปไหม
มีผมมีที่หกสี่
เออเพื่อนมันถอยไปเสาหรือเปล่าวะ ถ้ามันไม่ดันมามันก็ถอยไปเสาอะ
ใช่เพราะว่ามันอยู่ใกล้เสานะถ้าเทียบแล้ว เจ็บอ่าผมเก็บสีไหมฮะ
เออไม่เอาเลยครับเอาผมเล่นเล่นต่อโทโรก็ได้
โอเคผมทิ้งอะ
ไม่ให้ใช้รถยิงยางทิ้งก่อน เผื่อไม่กระโดดลงอ้อมหลัง แล้วที่บ้านชุบให้
เงียบเลยนะ มันรู้มันจะไปชุบประสาทวะ
สปอร์ตดีกว่า
ไม่มีปลายปืนเออาร์เลย
มีตังค์กันไปหาซื้อเก็บเสียง เอ อาร์ เนี่ย
เวลาผมมุมมองคนดูอะ
โอ้ ยิงอ่ะยิงละมาฟ้ายิงแล้ว
ฟ้ามาฟ้า
อืมไกลอะ
ไปเล่นเขาก้อนนัดเลยไหมไปไหม ไปไหม
ได้ได้ได้ไป
ได้ได้ได้
ไปเช็ค
แวะร้านเออ
ไปคุณเต้
แวะร้านแวะร้านค้าตรงไหนฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
มีใกล้ๆคุณเต้มีใกล้
อะไรมา ตกใจหมด
บอดบอด
ๆบอด
หลังคานี้ไปแบบ
แวะร้านค้าได้ไหม
นี่เวลาเนี้ย
ได้ได้ได้
ถ้ามี
ตังค์ผมไม่มีสักบาท
คุณเต้ซ้ายยิงหน่อยบอด
โอ้ไม่ขึ้น skin เนี่ย ผมนึกว่าขี่แล้วขึ้น skin
ไม่ขึ้นนะผมไม่ใช่เจ้าของอ่ะ
อ๋อ
ผมแค่คนพลอยอาศัยเขาเอง
อ๋อ
เอ้ยไม่ซื้อสโคปไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ย อ่าเกมมามีสี่บาทเอาอะไรอ่ะ
ไอ้คูณสีน่ะ
ไม่เอาไม่เอาเล่นโฮโลงั้นก็เล่นเล่นโฮโลเล่นดอท
ไม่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 ซื้ออะไรเลยไป
ไปดูดิ มีปลายปืนหรือเปล่าวะในตก
ไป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  รอก่อนทำได้ไหว
โอ้ไม่เอากลางถนนไปคุณเต้มาด้วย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 
เออเขาก่อนนัดนะ
ก่อนครับ
ไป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 
เจ็บแล้วน่ะเข้าตัวเข้าด้วยน่ะ เกมเกมมีตัว
อ่าเฮ้ยมาดีวะ
โอ้โห
คุณเต้ในบ้านนี้มีนะบ้านสามแยกมีนะคุณเต้
เฮ้ยในบ้านในบ้านในบ้าน
เนี่ยเวลารีบมันชอบเป็นแบบเนี้ย
จะจะชุบ เดี๋ยวไปเสาก่อนนะเผื่อเจ๊กได้
ไปไปไปอยู่เลย
เออเออมีคนขึ้นนี่นะมีคนขึ้นนี่ตัวหนึ่ง
อ่ะเผื่อเผื่อ
Marked a location.
จิตจิตได้ไหม
คุณเต้บ้านสามแยกเขายิงกันด้านหน้าเราเลยคุณเต้
อันนี้เหมือนบอลเลย
มันเนตมาเหรอ
ไอ้เหี้ย
คนแหละ
Awesome.
เน็ตไม่พักเลยวะ
อ้าว
อ๋อบอด
สวย
ผมออกก็ได้ออก
แล้วมันยิงคนอ่ะคุณเต้
Awesome.
เราจีนี่แหละจีนี่แหละครับ
ไอ้ที่มันเน็ตไม่พักเลยวะเจ๊
ชุบไม่ได้ไม่เป็นไร ชุบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
ล็อกก็ล็อกอยู่อะ
อยู่เสาอยู่เสา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ต้องห่วง
แม่ คุณเต้มียาน้ำไหมอ่ะ
มีครับมีครับ
เอ้ยมีตัวมีตัวมาเกม
ขอหน่อย
ได้ครับอันนี้นะ
Watch out!
ทัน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 
อ่ะจะทิ้งลงเสานะ
Thank you.
โอเค
Help!
ผม
โอ้โหเข้าหัวนี่เนาะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึงขอปั๊ม
ได้เลยปั๊มยาวก่อนปั๊มยาวก่อน
ยาก่อน
ผีมันฉีดผีทำไมผมผมไปช่วยฝั่งนู้นดีกว่าคุณเต้
มันผิดเลยตัวไกลโป๊ะ
อ่าโอเคโอเคโอเค
ไอ้เหี้ยนี่
ผมรอ
มาทิมแล้วมาทิมมาทิมมาทิม
มีสโมกอีกไหม
Marked a location.
ขวามีขวามี
ตัวนี้มีนะตัวนี้มีนะ
Watch out! Thank you.
ตรงที่รถมีเหรอ
เออมันมาแล้ว
โอเค ผมออกจากเสานะ
Help!
ไหวเนาะ
โอ้ยโดนโดนไกลๆสเปรย์มาว่ะเหมือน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 ขวานี่มีอ่ะ
Watch out! Help!
เจ็บนักไหม
ผมยังไม่ได้ออกไปไหนเลยเนี่ยอีกปั๊ม
Marked a location.
ไอ้เฮ้ย
อ้าว กลับเสาแล้วแป๊บนึง ทันเร็วทันเร็วทันเร็ว โอ้ โอ้ยทันไหมเนี่ย
ทันทันทันสิบวิ เจ็บมันไม่ทำเหรอ
I'm recalling a teammate.
มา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 ไป
Thanks.
ไม่ทำก็ชุบ
เช็คดูไว้หน่อยนะ
ชุบได้ไหมเนาะ โอเควิ่งไปละ
ไม่ทำ
ได้อยู่แล้วมั้งอืม
Help!
โอ้โห
วิ่งไปละ
อ๋อมันมีหิน
เอาเจ๊กนอกอีก
เล่น มันมีหินนะเด มองไม่เห็นเลยอ่ะไม่รู้ตำแหน่งอะไรมาเลย
อ่า เกมฟาร์ม
ผมมาลงนี้แล้ว
เดี๋ยวผม
หาปืนก่อน
คุณเต้ด้านหน้าผมนะรอเลยรอเลยรอยิงมันเลย
Watch out!
อืม โอ้โหยืนรถกูอีก
มันเอารถละ เต้สองตัวนะ
Help!
ลูกซองเลย
โอ้โหไอ้ที่ลูกซอง
มีอีก คุณเต้มีอีกนะ ออกขวาดีกว่าคุณเต้
เฮ้ยไม่โดนใครยิงวะ
ซ้ายมีคนยิง
โอ้โหเรียบร้อย สวย โอ้โห
มาแล้ว
ขวาแล้วคุณเต้ ที่รถ
ได้ว่ะ
โอ้โห ปั๊มไม่ทันอ่ะก็ต้องต้องยิง
ได้
เดือดจ้ะ
ล้มไม่พักเลยแม่งเกมนี้มันอะไรวะเนี่ย
เดือดจ้ะ
อ่ารถสะบัด ตายผมแล้วเนี่ย
ขับไม่เป็นไม่ใช่เจ้าของอะครับ